ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา หรือสี่ทุ่ม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สำหรับมื้อนี้ก็มากรีดยาง ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกา เมื่อเสร็จตัวนี้มันสีหล่น ก็เลยเทเซียน พี่ก่อนหนึ่ง พรุ่งนี้ก็ มีการเก็บขายแล้ว มันยังย่อยอยู่ ช่วงหน้าหนาวอากาศเย็นมันจะ ย่อยช้า แต่มันจะย่อยโดน ก็คงเป็นเช้าถึงจะมาหยอดกรด ตัวนี้บ่ปานใด สำหรับวันนี้บินเดี่ยว มาผู้เดียว อันในคืนอันเงียบสงบ มีคนเดียว <laughs> อ๋อตัวนี้ก็ออกแต่ไม่เยอะ แต่ก็ได้จกแล้ว สำหรับวันพรุ่งนี้ก็วัน ที่สิบเอ็ดก็จะได้เก็บขาย อากาศก็เย็นๆลมวีวี อากาศหนาวเนี่ยมันจะออกนาน แต่ย่อยซ่า ปิงปิง ตัวนี้ สองก้อนแล้ว จะเต็มแล้วเนี่ย นิดเดียว ตัวนี้ก็ เดี๋ยวเราไปดู แถวต่อไป ในคืนอันเงียบสงบที่ทุกคนนอนหลับ ส่วนตัวผมก็มาทำงานเหมือนเดิม ชีวิต คนบ้านๆชีวิตเกษตรกร และก็เป็นกิจวัตรประจำวัน โอ้ ตัวนี้เดี๋ยวไม่คำไว้ น่าจะย่อยอีกโดน จนแจ้ง เพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะ ตัวนี้คือจกออก ถ้าเราไม่จกออก มันจะล้น จกแล้วก็ค้นกดก็เอาใส่คือเขา ทุกต้นต้องแกะ มันเสียเวลาน้ำแกะ มือกับเปื้อนพ่อมือ สำหรับแถวนี้ก็ สำหรับค่ำคืนนี้ก็เสร็จภารกิจแล้ว กลับไปนอน ตื่นเช้าก็คงไม่หยอดกรดนี่แหละ แล้วก็จะเก็บยางอีก สำหรับ วันพรุ่งนี้เนาะ ตัวนี้โอ้ ออกเยอะ ออกเยอะ โอเค แล้วก็ไปแถวนี้อีก ในคืนอันเหน็บหนาว แต่เราทำไมถึงมาทำงาน <laughs> เออมันชินชา แต่ตอนกลางวันก็นอนอีก ถ้าไม่นอนก็ไม่ได้ อืม ไม่นอนก็ ห่วงสุขภาพของน้ำ อันนี้ก็ออกเยอะนะ อืม ตัวนี้ก็ทีนี้ก็ สามก้อนละ โอเค เทียนหน่อยก่อน เพราะมันอื่นเสาสิล่น ไปดูแถวสุดท้าย สำหรับวันนี้ โอ้ เยอะ ทุกต้นต้องมี ต้อง จกออก จกทุกต้น คาดการว่า วันพรุ่งนี้น่าจะได้เยอะกว่าเก่ามั้งเนี่ย ว่างโขลอยู่ มีโอกาสเต็มเลยเนี่ย ตั้งแต่ นี้จนถึงเช้านี่มีโอกาสเต็มเลยเนี่ย มีโอกาสล้นเลย เราต้องเอามาใส่ ต้นที่ไม่ออก เอามาเทียนไว้ สำหรับต้นที่บ่ออก เอามาเทียนสำหรับต้นบ่ออกหลาย สำหรับต้นออกหลายเนี่ยมันสิล้น นี่ก็ออก ที่นี่แน่ก็ต้องมี ต้องได้จกทุกต้น ไม่คำไว้ ลวดก็ขาดเพราะลวด ครับ ตอนนี้ก็ เสร็จภารกิจ กรีดยางสำหรับวันนี้ ก็คงจะได้เดินทางกลับบ้าน นอนหลับ ฝันดี <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจ็บ ก่อนจะเจ็บก็ต้องมาหยอดกรดก่อน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ติดตามเด้อ อย่าลืมกดไลค์ให้เด้อล่ะ ตัวนี้ก็ออกเยอะนู่น มีโอกาสล้นเหมือนกันนะนี่ พอสิหอดมืออื่น มีโอกาสล้นกับโปะ โปะเดียวก็ล้น มีดละโปะเลยนะยามหนาวนี่ โอ้ตัวนี้ก็สิเต็ม เอามาใส่ตัวนี้ก็จะเต็ม เทียนไว้ก่อน อืม แล้วก็เถียนไว้ มืออื่นมีโอกาสล้น ต้องเปลี่ยนออก อืม โอ้ยเหยียบโปยางห้าง สำหรับวันนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งวันแล้วก็ไปนอนตื่นเช้าก็มาหยอดกรดแล้วก็ไม่ต้องมา เก็บอีกโอ้ยพรุ่งนี้ในงานหนัก งานช้างเมืองสุรินทร์ วันนี้ก็เราก็มาคนกรด นี่น้ำกรด สีดำๆนี่ก็คือใส่กากน้ำตาล กันเหม็น ครับสุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกดไลค์ กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ สำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับผม